ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับต่อจากตอนที่แล้ว หลวงปู่สวงได้เคาะระฆัง6ครั้ง ครับวันที่ 25 พฤศจิกา 2563 หลวงปู่สวงเข้าประทับร่างทรงนี้ครั้งที่ 3ลุงศิษย์ผู้มีนาอยู่ใกล้ๆกระท่อมพบร่างทรงนี้ครั้งที่ 3 ส่วนพี่หนูพบครั้งที่ 2 ส่วนผมพบครั้งที่ 1ครับเมื่อหลวงปู่ขึ้นมาบนรถพี่หนูท่านได้มองดูเลขยันต์ที่ท่านเคยเขียนไว้คราวก่อน แล้วท่านก็ได้รับปากกามาจากพี่หนูแล้วก็เริ่มเขียน กับรถพี่หนูนี่ต้องมีปากกาเมจิกพกไว้ตลอดนะครับ ครับผมก็พยายามถ่ายให้เห็น
หลวงปู่สวง
ตอนที่ท่านเขียนให้ชัดๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ท่านเข้าทรงมากำลังเขียนที่หลังคารถพี่หนู
ครับ เส้นสายลายมือเทวดาลากยาวพริ้วไหวไม่มีสะดุดหรือหยุดคิด ผมก็เพิ่งเห็นหลวงปู่สวงเข้าทรงมาแล้วก็เขียนอักขระเลขยันต์ครั้งแรกเหมือนกันครับตอนนี้ ก่อนหน้านั้นผมเคยดูตัวอักขระที่ท่านเคยเขียนปริศนาลายแทงตัวเลขล่วงหน้ามา 25 ปี ท่านเขียนยากที่คนจะเข้าใจได้การเขียนอักขระเลขยันต์ครั้งนี้ ในรถคันนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ท่านเขียนครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2539 ตอนท่านมีชีวิตอยู่ตัวจริงเขียน ครั้งที่ 2 เมื่อต้นเดือนตุลาคมพ.ศ. 2563 ประทับทรงเขียน และนี่ครั้งที่ 3 วันที่ 25 เดือนพฤศจิกา 2563 ประทับทรงเขียน และนี่คือลายมือที่เขียนล่าสุด และจะเขียนด้วยเมจิกสีดำลายมือเก่าเมื่อปี 39 รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยเสียตามทางถ้าจะเสียก็เสียที่บ้าน นี่เขียนด้วยสีแดงตรงกลางเขียนเมื่อเดือนตุลา 2563 นี่คือภาพเขียนครั้งที่ 1 ด้วยสีดำและครั้งที่ 2 ด้วยสีแดงผมพยายามถ่ายภาพและทำให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับนี่คือการเขียนครั้งที่ 2 แบบชัดๆครับลายมือที่ท่านเขียนนี้คือลายแทงเลข 20 กว่าปีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่พูดเช่นนี้เพราะว่าผมเคยแกะลายมือของท่าน เมื่อก่อนนี้ แต่ไม่รู้เลขไหนจะออกงวดไหน ครับมาอีกแล้วลุงศิษย์เจ้าเก่าคราวที่แล้วโดนเอาสมุดละเลงในน้ำนี้มาใหม่แล้วครับ มาคราวนี้พี่หนูก็ได้ ร่วมด้วยช่วยกันขอเลขนะครับ
นั่งรถใหม่ๆเย็นๆเย็นๆ
<laughs>
ឲ្យមានលុយប្រេងមានលុយដើរផ្លូវលោកឪ
เรา កូនចៅខ្ញុំចុះខ្មែរចុះទៅฟังកូនចៅទៅមើលភ្នំពេញអូយទៅផងកូនចៅ
พี่เอามา
ครับลุงสิทธิ์แกเคยได้
ไอ้ก้นเหรียญปูน้ำ
เลขจาก ร่างทรงหลวงปู่สวงร่างนี้ ตอนนั้นแกได้เลข2ตัว59และตอนนั้นแกขายวัว เหลือเงินอยู่ 10,000 บาทแกกะจะซื้อเลขนี้ 10,000 บาทเลย แต่ไปไปมาแกได้ใช้เงินนั้นซื้อลูกวัวซ่อมรถแล้วสุดท้าย
ไปเลยเดี๋ยว
เหลือเงินอยู่
ฝามัน
400เติมน้ำมันไป 300 เหลือเงินอยู่ 100 บาท
ปัวฝั่งนี้มันหมดแล้วนี่ปูของเรา
แกก็เลยถูกแค่100 บาท59ออกเลขล่างงวดวันที่1 ตุลา 63
ไม่ออกแล้วหลวงปู่เอ้ยลูกมันโง่หนูบักหนูมันโง่มันเซ่อ
เออแสดงโอ้ยจะมวยยางนะเราเอามาโอ้ยเจริญยางคืออย่าลูกคนเจ้าอยู่บ้าน
មើលមិនយល់
យល់
មើលអត់យល់
ลุงสิทธิ์บอกขอเลขเดียวตัวเดียวเลย
นั่น
ดูไม่เข้าใจให้หลายอย่างดูไม่เข้าใจ
มวยตู้บ่เอา
ให้6ตัวเลยหรือหลวงปู่ ลุงสิทธิ์พูด ครับที่น่าสังเกตหลวงปู่สวงท่านหันมามองกล้องก่อนที่จะเขียนความหมายก็คือดูดีๆนะหมายถึงบอกให้พวกเราดูด้วย
เออ
ครับนี่คือที่หลวงปู่เขียน เลขหลวงปู่นี้ไม่มีตกรุ่นนะครับอาจจะออกงวดนี้ก็เป็นได้ เลขหลวงปู่ถ้าคนมีดวงมองไปบางทีเห็นเป็นเลขก็ซื้อก็ถูกเลยครับ
ปิดฝาเลยฝา
เราเส้นเจิมเจ๊เจ๊ กูเจิม
ผมได้ขอให้หลวงปู่เขียนอักขระเลขยันต์ที่หน้าผากผม
พี่หนูเอาถ่าย
ดวงชะตาชีวิตผมไม่รุ่ง ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ลง ติดพื้นติดโคลนไปเลย เหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิต จึงอยากขอ พลังบารมีเทวดาเล่นดินเพื่อแก้ดวงชะตา ครับนี่คืออักขระเลขยันต์โบราณที่หลวงปู่สวงท่านเมตตาเขียนเสริมดวงให้ผม เพื่อแก้ดวงชะตา ให้รุ่งพุ่งแรง ครับนี่ผมได้ถอดภาพจากวิดีโอนะครับทีละนิดได้รูปร่างยันต์ออกมาแบบนี้ ครับเนี่ย จนเป็นภาพสมบูรณ์ยันเต็มเป็นแบบนี้ ที่หลวงปู่เขียนที่หน้าผากผม
ตุด
ครับต่อจากนั้นพี่หนูก็ได้เอา
แน่ ดอก
ชันโรงดินหรือขี้สูตร
ระบีน របស់
มาให้หลวงปู่ปลูกเสก
ปลุกเสกให้หน่อย
ชันโรงดินนี้เป็นเครื่องราง
เมตตามหานิยม
ถอนคุณไสยมนต์ดำและเป็นเมตตามหานิยมในตัวเป็นของดีจากป่าเป็น
ตาม ให้โชคให้ลาภให้มันหมานแล้วปู่ ว้าว
สิทธิอ้อย
เครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ ครับประสิทธิ แปลว่าปลูกเสกในภาษากัมพูชา
อ้อยดอก แน่ អំពើអាក្រក់ល្អ
อุ้ยอุ้ย โอ้สาธุสาธุเฮ้ย
โอ้นี่ หลวงปู่เหยียบนะฮะ ชันโร
ปู่เอา อนุญาตปู่เด้อ
กำลังปลูกเสกครับ
ครับชันโรงดินในคนเล่นของก็บอกของนี้มีดีอยู่ในตัวโดยธรรมชาติ นี่ยิ่งหลวงปู่สวงมาปลูกเสกด้วยยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่ครับ
โอ้โน
ครับเมื่อตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านจะไม่เคยทำแบบนี้นะครับ
หลวงปู่เอาขี้เล็บเท้าจมูกขี้มูกนะฮะใส่ในชันโรง
ครับนี่พิเศษสุดๆขี้เล็บขี้มูกจัดเต็มครับ
โลเอาสวงบาน ประสิทธิ เจ้า มโรมใด ตุดอกแกมปือหรือเธออ่อยปอนี่ แน่ คังเมตตามหานิยม ก็จี របស់ល្អ แก่บานครบอย่าง
ครับเหตุผลที่ต้องพูดภาษาเขมรกัมพูชาเพราะหลวงปู่สวงท่านเป็นคนกัมพูชา
เจียทั้งอ้อ
ของสิ่งนี้ ในวันข้างหน้าก็จะได้ไปช่วยคนฝั่งกัมพูชาด้วยครับ ครับแค่ขี้มูกรอบสองนะครับตอนนี้ จัดเต็มมากๆเลยนะครับ
มาเนี่ย มานิยมนะปู่เด้
เมื่อหลวงปู่สวงได้ปลูกเสก
อ เฮงรวย
ชันโรงดินให้พี่หนูเรียบร้อยก็ได้ยนไปทางประตูฝั่งขวาซึ่งเป็นทางทิศตะวันตก
ฝั่งมานี่นะฮะ อันนี้เป็นจีผมเวียง มา นี่ กำจัดเป็นใจ
หลวงปู่สวงได้รดน้ำให้พี่หนู3 ครั้ง
สาธุหมดข้อหมดโศกหมดโลกหมดให้เสนอจังแล้วไปหมดปู่เอ้ยในวันที่หนึ่งขอให้เฮงเลยถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเด้อปู่เลยดูเอาเอ้ย จะได้นั่งรถใหม่ป้ายแดงก็เขาให้
แถมเคาะหัวให้อีก3 ครั้ง
เคาะให้แล้ว
ครับนี่ก็เป็น ภาพพี่หนูทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาขออัญเชิญชันโรงดิน มาเป็นเครื่องรางของขลัง
<laughs> ខ្ញុំណាយល់សប្តិថាល្អនឹងចុះទៅកម្ពុជានឹងចុះទៅខ្មែរនឹងខ្ញុំនឹងទៅយ៉ាងម៉េចតទៅទៀតជីវិតខ្ញុំនឹងវាកើតម៉េច
ผมถามหลวงปู่ว่าที่ผมฝันว่าหลวงปู่สวงได้พาผมเดินทางลงไปเขมรนั้นความหมายอย่างไรและชีวิตผมต่อไปจะเป็นเช่นไร
มานดองมันทุกคน อะไรหนอ អត់យល់
เมื่อกี้กี่ครั้งนับไม่ทันและความหมายอะไรหนอ
พี่หนู เมื่อกี้ได้นับไหม มันน้องมันเริ่มไหม
ผมมานับเอาในวิดีโอตอนหลังถึงรู้ว่า6 ครั้ง
พี่หนูอ่ะเนี่ยกล้องนี้
ความหมายชีวิตผมต่อไปก็อยู่ที่ใจผม
ตั้งกล้องไว้แล้ว
หลวงปู่เอ้ยลูกเอาเอ้ยเอา
จะเอาอย่างไร
ណែឲ្យខ្ញុំអស់គ្រប់អស់នាមឲ្យបានណែរឿងក្តីរឿងខាងតុលាការក៏ឲ្យឈ្នះទៅបងលោកពូដែលប៉ះក្មួយតែងគឹមជូនរៀនចប់មូណែប្តឹងតុលាការពុងយ៉ាប់ខ្លាំង พี่หนูถ่ายตรงเมื่อเลย
ครับต่อมาเรื่องคดีความ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์
ฐานเอา
2564 ศาลสรุปให้ผมได้ที่ดินยกแปลงสวย
พอหมดตกแล้วทีนี้
8 ไร่ และอีก 2 ไร่จากแปลงอื่น รวมเป็นที่ดิน 10 ไร่ที่ผมจะได้
เดี๋ยวค่อยดูลุง
ครั้งนี้ ครับ
เดี๋ยวโดน
โอ้ยมันจะเอาตรงไหนมัน
เป็น บารมีหลวงปู่สวง
เดี๋ยวค่อยก็เดี๋ยวค่อยว่า
ตัดต้นไอ
ทำให้ผม้ได้ชนะคดี
ที่
ต่อจากนั้นผมได้เอาพระเครื่อง
เดี๋ยวบางนูออย
ให้หลวงปู่สวงท่านปลุกเสก ต่อจากนั้นผมได้เอาพระเครื่องที่ห้อยคอให้หลวงปู่สวงท่านปลุกเสกขอพลังบารมีหลวงปู่ให้พระชุดนี้มีพุทธคุณเข้มขลัง
ปู่กำลังเพ่งไปที่ พระเครื่องนะฮะ
เอาวันนี้วันยังนะ
มาเข้ามาเข้ามา
ให้หนูค้าขาย
ไปไป
ลูกเอาโกนสมหรือเปล่าตัวลวตัวใจแล้วลูกเอา
ลูกสาวเจ้าของกระท่อม ได้เห็นผมเอาพระเครื่องให้หลวงปู่ปลูกเสก
บุรี
จ่ายทำมาค้าขายขายดิบขายดีลูกเอา
ก็ได้เอาพระของตัวเองมาให้ปลูกเสกพร้อมกัน
บุรีปลูกเสกให้
นี่ลุงปุงเพ่งกสิณ อ๋อ หลวงปู่กำลังเพ่งกสิณไปที่ พระเครื่องนะฮะ ที่ให้ท่าน
หลวงปู่เอาเลยก็ ใหญ่
หลวงปู่ได้หยิบพระสร้อยคอลูกสาวเจ้าของกระท่อมโยนออกไปก่อน ผมเองก็ไม่รู้ว่านั่นพระอะไร ได้มาจากที่ไหน
ไปหนึ่งแล้วฮะ
หลวงปู่สวงได้เพ่งกระแสจิต พระเครื่อง ของผมค่อนข้างนาน
พี่หนูรอรับไปรอรับครับผม
ถือว่าเป็นบุญของผมที่หลวงปู่ท่านมีเมตตาเพ่งกสิณปลูกเสกพระเครื่องให้ผม
โยนมาทางนี้แหละแต่จะโยน ถือไว้นี้แหละ
ไม่เป็นไร
หลวงปู่ได้หยิบพระเครื่องมาถือ เหมือนท่านเพ่งจิตแผ่พลังบารมี
เอาแล้ว
แล้วท่านก็โยนออกไปทางทิศตะวันออก ครับหลวงปู่ได้หยิบบุหรี่มวนใหญ่
บุรี
ที่
เอาไฟแช็ก
ไฟแช็กไฟแช็ก
พี่หนูได้บูชามาจากกระท่อมสูง
เดี๋ยวคุณเอาไฟแช็กให้สูบ
ได้แล้วไฟแช็กไหนไฟแช็กไหน
พอดีหลวงปู่ประทับทรงเข้ามาก็เลยได้ถวายท่าน
เอา ตาได้เพลิงน้ำเมียนะ
ครับบุหรี่นี้ใหญ่มากๆถามหาไฟเช็คกันวุ่นเลยครับ
ไปอยู่เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยอยู่เอาผมไม่ไปจุดยองนู่นไม่เอามา
มันกองเฮ้ย
อยู่ที่นั่นน่ะ นู่นน่ะไฟแช็กอยู่นู่นน่ะ เห็นไหมเนี่ยที่ อันใหม่ที่ผมไม่จุดเลยไป
นี่พี่น้องจุด
ลูกเอาโอ้ บนเบอร์เลย ได้
ครับนี่คือที่มาของบุหรี่มวนใหญ่ที่พี่หนูเอามาถวายหลวงปู่สวง บุหรี่มวนนี้พี่หนูได้บูชามาจากกระท่อมสูงนะครับ ครับนี่รูปร่างหน้าตากระท่อมสูงในปัจจุบันเขาได้ทำปูนแท่นหน้ากระท่อมนะครับ ครับนี่เป็นภาพกระท่อมสูงเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะฮะนี่ถ่ายเมื่อปีพ.ศ. 39 นะครับนั่นคือรถพี่หนูและก็แฟนพี่หนูครับรถเดิมเป็นสีขาวปัจจุบันเป็นสีดำแล้วครับ
เราอยู่บ้าน เทียบ
เต็มแค่เลย
ว่า เราชัดเลย เรื่องถ่ายรูปนะ จอได้เราบอกมือถ่ายตุ๊ก
อิ่มนะหลวงปู่
ตั้งเดียวในประเทศไทยบอก
ครับบุหรี่มวนใหญ่นี้จุดค่อนข้างยากพี่หนูก็พยายามจุดอยู่หลายครั้ง
เสิร์ฟ จุดอีกมันยังไม่ไหม้เลยนะ
มันแน่น
เวียเสริม
เล่นเลง เตลุเลงเคลิง
ล่มเลยลูกล่ม ล่ม
ครับภาพตรงนี้เสียดายหลวงปู่
ลม
เป่าปีเป่าอะไรเงี้ย
ท่านจะเล่นไฟแต่พี่หนูได้ดึงไฟเช็คกลับนะครับเสียดายยิ่งนะครับภาพนี้
เลย
ครูเขียนให้ก็เป็นให้ครูเขียนให้แค่นั้นแหละจะได้เขียนหนังสือสวยๆไป
เอาสีไม่จริงไหม อันนี้มันหมดแล้วหมดสีแล้ว เออ
ตอนเป็นเมจิกเอง
ไหน เออเนี่ยมีไหม นี่มันเอาไว้ในรถมันนานยังมันแห้ง
น้ำ
หลวงปู่สูบบุหรี่มวนใหญ่ แล้วก็เล่นไฟที่ทางปลายบุหรี่
ไม่ละลดให้แต่ลูกเอาไอ้ติดอ่ะ
ไม่ใช่ดับแล้วหรือนั่นน่ะ
โอ้นี่เขียนหนังสือนี่
จุดใหม่ให้อีก เมียเจ้าของกระท่อมบอกพี่หนู
ใส่ลายมือจะได้เรียนหนังสือเก่งว้าว
ครับโปรดอย่ากระพริบตานะครับเดี๋ยวหลวงปู่จะเล่นไฟให้ดูนะครับ ครับนี่เป็นภาพหลวงปู่สวงเล่นไฟนะครับ เล่นไฟจากไฟเช็คที่พี่หนูจุด
เล่นไฟแล้วครับเนี่ย หลวงปู่เล่นไฟนะ
ให้เห็นจะๆเลยนะครับ
นี่
อะไรโอ้ลุก
โอ้นี่
ต้องเอาเลยนี่ เอาขึ้นหัวเอาสาธุขอให้เก่งเก่งฉลาดฉลาดฉลาด
ครับหลานเจ้าของกระท่อมได้กสิณไฟจากหลวงปู่ไปแล้วนะครับ
เอาให้น้องด้วย
อันใดนี่มันน้องเอาเธอซีรัวซีอ้อยก็อ้อยเมียนอ้อยบ้านมะ
ครับหลวงปู่นี่ครับมือนี้บ้างครับ
เอาพี่นุอ่ะ โอ้ ไม่ใช่เอาไฟลนทั้งหมดเลยเลย
เล่นจะเล่นหมดขอหมดตก เออเฮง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 รวยๆ
เฮงเฮงเฮง
รับเงินแสนเงินล้านแล้ววันที่ 1นี่
ได้นี่อ้อยโรซี่อ้อยเมียนอ้อยบ้าน
เอาบันเมียบันประบันประบันเมีย
หากินทำมาหากินขอให้ขึ้นขอทำมาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จับเสด็จก็อ้อยเกิดเมียเกิดประ
ครับมือนี้ต่อไปจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ให้สำเร็จ
จับเสด็จก็อ้อยสำไร จับเสด็จก็อ้อย ជោគជ័យ
เอาจุยโกนบันเธอไอ้ก็บ้านดิ
นี่ครับลายหลวงปู่ ถุงไปที่มือนะฮะ นี่ครับสองฝั่งเลย
จ้ะ
เรื่องเลขบอกว่า
<laughs> เอาแจกเอาโกนเอาเจ้าเอง
เลขจะเลขมัน
จับเงินแสนเงินล้านปู่จับลอตเตอรี่รางวัล
นี่ฮะ
เอาด่าเมื่อมาเจ็บ
ที่ 1 วันที่ 1
มีอีกข้างหนึ่งนะฮะ
จับรางวัลที่ 1แล้วปู่รู้เอา
พี่หนูแบมือรอกสิณไฟจากหลวงปู่หลวงปู่ได้แต่มองหน้าก็ยังไม่
เอาไอ้โกน
ป้ายให้สักทีนะครับ
ขอ อุดดูอุดดู
ฉลอกกักเลยเอาไอ้โกน
ฉลุในประเสนอะไรเรา
ฉลอกใส่ใบลูกตาเฮ้ย
นั่นแหละเอาแล้วเป่าเลยไป
ครับอยู่ๆหลวงปู่ก็พ่นไฟบุหรี่มาทางผมกับเมียเจ้าของกระท่อม
โรคภัยไข้เจ็บออกไปหมด
ធ្វើការអីក៏ឲ្យ បាន
เนี่ย ลูกปู่มา
ในตอนนั้นผมพยายามรับเอาควันไฟนั้นเพราะว่าผมคิดว่านั่นคือของดีที่หลวงปู่ให้ผม ผมเชื่อว่าหลวงปู่สรวงท่านต้องให้อะไรผมสักอย่างในการพ่นไฟนี้
ជួយកូនកូនធ្វើរត់ទីឲ្យបាននៅ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าตาข้างขวามีปัญหาอยากให้หลวงปู่
ចាំ មកលោក
รักษาให้
ចា
หลวงปู่กำลัง
បើ ភ្នែកបើឲ្យ ជួយ
เป่า ควันไฟ ขับไล่ ไม่สิ่งไม่ดีหรือรักษา ตาที่มีปัญหานะฮะที่ก็ขอให้หลวงปู่ รักษา เมื่อกี้ผมก็โดนแบบนี้เต็มๆท่าน
หลวงปู่สวงได้ พ่นเอาควันไฟใส่หน้าใส่ตาของผู้หญิงคนนี้ ครับนี่ก็เป็นวิธีรักษา ตาที่มีปัญหาซึ่งเป็นต้อเลือดอะไรสักอย่าง ที่ผู้หญิงคนนี้เป็นอยู่ ครับนี่ก็ถึงคิวเมียเจ้าของกระท่อม
ឲ្យមក បានដូច ចិត្ត ប្រាថ្នា ទេ
รับเอากสิณไฟจากหลวงปู่บ้างนะครับตอนนี้
គាត់មានបារមីក៏ត្រាក់ស ង្គ្រាលោកឲ្យជួយកូន
ครับ ผู้ที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเลยครับ
มาช่วยพี่ตูนนั่นแหละ
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามชม